พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการประกายคู่มือภาวนาประจำวันดิฉันกฤติยาแสนทวีวันนี้ขอเสนอบทเรียนเหตุผลของกามาลิเอลถ้างานนี้เป็นของมนุษย์บทเรียนจากพระคัมภีร์กิจการบทที่ห้าข้อสามสิบแปด พระธรรมข้อที่สามสิบแปด และบัดนี้ข้าพเจ้าขอกล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่าจงเว้นเสียจากคนเหล่านี้และเลิกยุ่งกับพวกเขาเถิดเพราะว่าถ้าความคิดนี้หรืองานนี้เป็นของมนุษย์มันก็จะสูญสิ้นไป กามาลิเอลยังสงวนท่าทีต่อสถานการณ์นี้แต่ถึงกระนั้นเขาก็ได้ให้คำแนะนำที่ดีแก่สภาคำแนะนำที่เขาได้ให้แก่สภาสามารถสรุปได้ว่าให้รอบคอบและอดทนเขาเรียกร้องให้พวกเขาพิจารณาอย่างรอบคอบว่าเจตนาที่พวกเขามีต่ออัครสาวกนั้นคืออะไรกันแน่แม้ว่าสภาอาจตัดสินลงโทษคนเหล่านี้อย่างรุนแรงก็ตามแต่การที่พวกเขาจะระมัดระวังและรอบคอบก็นับว่าเป็นเรื่องที่ฉลาดดูให้ดีก่อนที่จะกระโดดคือหลักปฏิบัติที่ปลอดภัยกามาลิเอลคงมีเหตุผลพิเศษบางอย่างในการเลือกการก่อจลาจลของทูดาสและยูดาสมาเป็นตัวอย่างเพราะทั้งสองคนเป็นกบฏต่อเจ้าหน้าที่ของโรมันและมีลักษณะของพระเมสสิยาการจลาจลเหล่านี้มีลักษณะเด่นที่คล้ายคลึงกันคือ หนึ่ง ไม่ประสบความสำเร็จ สอง ส่งผลให้มีการนองเลือดเป็นอย่างมาก สาม เกิดขึ้นแบบรวดเร็วทันทีทันใดแต่ก็จบไปในที่สุด ประสบการณ์แสดงให้เห็นว่าการเคลื่อนไหวใดๆก็ตามที่ไม่มีชีวิตในการเคลื่อนไหวภายในจะสิ้นสุดลงเมื่อเราปล่อยทิ้งไว้พวกมันจะมอดลงเพราะขาดเชื้อเพลิงซึ่งการกดขี่ข่มเหงนี้ก็เปรียบเสมือนเชื้อเพลิงที่พวกเขาใช้ดำรงชีวิตเช่นเดียวกันกับกรณีการจลาจลของทั้งยูดาสและทูดาส ในการปราบปรามจลาจลนั้นมักจะมีอันตรายอยู่เสมอกองกำลังที่ดูเหมือนว่าคุณสามารถปราบปรามไว้ได้สักครู่นั้นกลับประทุออกมาอีกในทิศทางใหม่ๆในขณะที่ดูเหมือนว่าคุณกำลังปราบศัตรูของคุณได้อยู่หมัดแล้วคุณก็อาจกำลังปลุกศัตรูที่ยากจะเอาชนะให้ตื่นขึ้นหรือคุณอาจกำลังเปิดเผยตัวคุณเองและถูกโจมตีในบางพื้นที่ที่ไม่มีการป้องกัน ข้อคิด จงพิจารณาวิถีแห่งเท้าของเจ้าและให้ทางทั้งสิ้นของเจ้ามั่นคงสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบหก